วันนี้ครัวง่ายๆบายน้องนายแม่นุชเราทำผัดฉ่าปลาหมึกยักษ์นะลูกเนาะไปดูกันเลย เครื่องปรุงดูในภาพเองนะคะ เริ่มต้นอะไรเอ่ย อันนี้อะไร
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมลงไปก่อนตำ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 กระเทียมแล้วอะไรคะ ที่แม่เตรียมไว้อะไรคะพริกนะคะ เผ็ดมากน้องนายทานแล้วขี้มูกไหล อันนี้พริกหวานเนาะอันนี้คือน้องนายชอบนะคะ อันนี้พี่นายชอบอะไรที่ชอบก็เอามาใส่หั่นอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นมันจะแค่ลูกเต๋านะอันนี้อะไรคะกระอะไรคะกระชายเนาะผัดฉ่าต้องมีกระชายสำคัญ อันนี้ล่ะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนะคะ ต่อไปอะไรดูก่อน อันนี้เป็น พริกไทยอ่อนเนาะแล้วก็มาตัดเป็นสั้นๆ ไม่งั้นมันเวลาตักทานแล้วมันพันคอใช่ไหมลูก อันนี้เราไม่มีลูกชิ้นปลาแม่ก็เอาไส้กรอกมาใส่แทน อันนี้อะไร ปลาหางปลาหมึกยักษ์ค่ะ ก็ลอกออกเท่าที่จะทำได้นะคะ มันมีสีดำผสมหน่อยก็ไม่เป็นไรหั่นหั่นหั่นนะคะ หั่นเป็นแบบนี้ก่อน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน แล้วก็มาผ่าซีกแล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ อันนี้คุณยายสอนมา คุณยายบอกมันจะได้เยอะ <laughs> ไม่ใช่ มันจะไม่เหนียวนะคะ แล่ให้บางลงนะคะ เห็นไหมคะ หางเดียวได้ตั้งเยอะนะลูก อ่ะ พวกเทพโซเชียลนะคะทำอะไรก็ต้องถ่ายรูปไว้นะลูกเนาะถ่ายภาพไว้ ถ่ายภาพไว้ ตั้งกระทะ อะไรคะลงไปกระเทียมเจียวให้หอมเลย พริกใช่ไหมลูก พริกลงไป อะไรคะ
ตาย
กระชายกระชายนี่ผัดลงไปให้หอมเลยนะคะ คือการใส่อะไรนี่เป็นตามประสบการณ์ค่ะ อะไรสุกก่อนสุกหลังนะคะ อันนี้บอกไม่ได้นะลูกเนาะแล้วแต่เครื่องปรุงปลาหมึกปลาหมึกยักษ์หางปลาหมึกยักษ์ลงไปแล้วลูกนะ เครื่องปรุงทั่วไปเลยค่ะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ต่อไป ซอสแม็กกี้ ต่อไปซีอิ๊วดำต่อไปซีอิ๊วขาว ต่อไป เราไม่ได้ใส่ผงชูรสเราใส่น้ำตาลทรายเนาะโอเค ผัดค่ะผัดผัดผัด จากนั้นใส่พริกหวานที่หนูชอบใช่ไหมคะ พริกหวานที่หนูชอบเอาผัด ผัดเข้าไป ต่อไปเป็นอะไรคะ ไส้กรอกที่เราหั่นไว้เอาแทนลูกชิ้นปลาเนาะพอไหวไหม ที่จริงมันต้องเป็นลูกชิ้นปลานะลูกเนาะลูกชิ้นปลาดีมันไม่มีคุณแม่ก็เลยเอาไส้กรอกบ้านเราใส่ไส้กรอกอย่างดีอยู่นะอร่อยอันนี้อะไรคะมะเขือพวงใส่ลงไปนะคะ อันนี้อะไร มะเขือเปราะมะเขือเปราะค่อนข้างจะใส่ทีหลังกับพริกไทยอ่อนเพราะมันจะได้ไม่ดำใช่ไหมลูกควรจะเป็นยังสดๆอยู่สุดท้าย อันนี้อีก ก็สำคัญอีกอย่างก็คือกะเพรานะคะคลุกสัก 2-3 พริกก็เรียบร้อย ตักใส่จาน เสิร์ฟให้น้องนายกิน ผัดฉ่าปลาหางปลาหมึกยักษ์ใส่ทุกอย่างที่เราชอบเนาะพามพามเผ็ดด้วยน้ำยายใหญ่ บ๊ายบาย